สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนึงครับ หยุดไป2 วันครับวันพระไม่ได้ตกเลยครับเลยไม่ได้เอาคลิปลง วันนี้ก็คลองลอกแถวบ้านอีกแล้วครับ เนี่ยครับแต่ทีนี้มันคนตีเยอะมันเงียบมากครับจะมาดูกันครับว่าจะได้กี่แต้ม โอเคครับ เจอกันครับ เรียบร้อยครับ กบยางไม่กินเลยครับเล่นแม่งใต้น้ำเลยครับนี่ครับ ไหลใช้ได้ครับ โอเคครับตามมาต่อครับ กลับมาแก้แค้น วันนี้ โอ้โหใหญ่ด้วย โอ้ โหตัวนี้ โลมั้งครับเนี่ย โอ้ โหใหญ่มาก โอ้ย นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับ โอเค ตามกันต่อครับ แก้แค้นสำเร็จแล้วครับไอ้บ่อนี้หลุดมาคลิปก่อน โอเคครับ โอ้ย โอ้ โห โอ้ โห
ตอนเย็นมาป่ะ กี่โมง
ไม่รู้ยัง
ไปรับด้วยไปป่ะ
ไปรับเยอะ
เพราะวันนี้อยู่บ้านทั้งวันไม่ได้เรียน ตัวกระสับไหม
ปลาไปไหนหมดวะ
ไม่เอาห้าเลยเลย ไอ้เหี้ยเบี้ย อ่ะตะปุยไม่มา ทำงาน
ไปทำงาน โอ้โห ตัวกระติ้ว อัด ไอ้เหี้ย
ปลาค่ะ
พอแกงป่ะเฮ้ย
พี่โฟกตกได้เหรอ ได้ไง เอ้ยขอ
ติดไอ้สัตว์ ตัวเนี้ย โอ้ย โอ้ กบอะไรเนี่ยครับตัวเป็นโลเลย โอ้โห โอ้โหนะดูกบตัวนี้ครับ โอ้โห โอ้โห เป็นโลเลยครับตัวนี้ โอ้โห ดู ฝ่ามือครับ โอ้โห เท่าฝ่ามือผมอะ เอ็ดเค โอเคครับเดี๋ยวไม่อยากเอามันครับเดี๋ยวปล่อยปลดแล้วปล่อยครับตัวนี้ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยว ปล่อยดีกว่า โอเคครับ ปล่อยครับตัวนี้กบ ไป แล้วครับ ไม่กินครับไม่กินก็ปล่อย โอเคครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ โอเคครับทริปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะสั้นๆ เหนื่อยแล้วครับเพราะว่าเย็นมากแล้วครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วครับ ไปเจอกันใหม่ครับ EP ต่อไปครับ EP หน้า ก็ จะได้สักกี่แต้มก็เดี๋ยวมารับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม โอเคครับบ๊ายบายครับนะเจอกัน EP หน้าครับโอเคครับ
ドラゴンボール世界で一世界。